พี่แบงค์กลับหรือยัง ก็น่าจะยังไม่กลับครับ ดูจากสภาพแล้ว เขาน่าจะรอผมนอนก่อนค่อยกลับมานะครับ พอดีแบงค์เขาเป็นคนขี้อายไม่ค่อยออกสื่อนะครับ ให้ทอระออกแทนนะครับ งูเขียวสีอะไรครับ อ๋อ น่าจะสีเหลืองเหลือง ปนน้ำตาลอะไรกันครับเนี่ย งูเขียวต้องสีเขียวสิครับ ใช้อะไรสระผมทำไม หน้า ใสจัง อ๋อ ผมใช้ ยาสระผมสวาร์ทขอบในการ ล้างหน้านะครับ อ่ะโทษทีฮะ พี่แบงค์พูดไทยหน่อยได้เลยครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้พูดไทยอยู่นะฮะ น้ำยาล้างจานล้างถ้วยได้เปล่า ผมว่าไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็บอกอยู่ว่าเป็นน้ำยาล้างจานนะครับ คุณจะมาล้างถ้วยได้ยังไงครับ คุณอยากล้างถ้วยคุณก็ต้องไปหาน้ำยาล้างถ้วยมานะครับ ไม่ใช่ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ มันผิดหลัก คอมเมนต์ตรงไหนอ่ะ ก็โอเคครับ ได้เลย อย่างนี้ได้เลย ทอระฝากบอกทอระทีว่าเขาหล่อมาก เอาได้ เดี๋ยวผมฝากฝาก เดี๋ยวผมไปบอกแบงค์ให้นะครับ ว่าแบงค์หล่อมากนะครับ ได้ หน้าเหมือนทอระเลย อ๋อ ใช่ครับ ใช่ ถ้าเกิดเจอผมแบบว่าออกงานอะไรนะครับ ผมจะคือทอระนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ผมไม่ได้ออกงานนะครับ ผมก็คือแบงค์นะครับ ถ้านอนอยู่บ้านเล่นเกมอยู่บ้านคือแบงค์นะครับ พี่แบงค์ทอระชื่ออะไรครับ อ๋อ ชื่อ ครับ ชื่อแบงค์ฮะ สรุปไม้กวาดหรือเรากวาด อ๋อ ผมว่าเรากวาดครับ ไม้กวาดเนี่ยมันแบบ ผมไม่เคยเห็นมันกวาดเลย มันอู้ตลอดเลย สุดท้ายเราก็ต้องมากวาด ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ ซื้อมาเราก็ต้องเป็นคนกวาด เฮ้ย ไปซื้อไม้เรากวาดดีกว่านะครับ เชื่อผม เชื่อผม ใส่เสื้อผ้าทำไมต้องใส่กางเกงด้วย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ลองคุณลองไม่ใส่กางเกงดูไหมเดินออกจากบ้านไปห้างดูนะครับ จะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เออ แล้วก็ต่างกันยังไงมาบอกผมด้วยนะครับ ไปเจอกันที่งานบอกด้วย ไม่ใส่กางเกงเดินมาเลย เดินมาบอกเลยว่าอ๋อไม่ใส่นะมันต่างกันอย่างนี้นี่เองเนี่ยครับ บอกผมด้วยนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ <laughs> สิงหาคมเจอยังคะ สิงน่าจะยังหาคมไม่เจอนะครับ เพราะว่า คุณเอาคมไปไว้ไหนอะเอ้ยอะไรกันครับเนี่ย เกือบแล้วเกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้ กุมภาพันธ์ไปไหน กุมภาพันธ์ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะไปสวนสนุกมาฮะ ช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยมีคนด้วยไปสวนสนุกน่าจะแบบ ง่ายนะครับ หรือว่าไปทะเลอะไรกันครับเนี่ย กุมภาพันธ์เป็นเดือนนะครับ ชื่อเดือนนะครับทำไมซีอิ๊วขาวเป็นสีดำอ๋อ คือเราไม่ได้ไว้ห้องแอร์ไง มันโดนแดดโดน ยู วี ทุกวันมันก็ต้องดำเป็นธรรมดาครับผม อยากกินมะม่วงสุกต้องเอาไปต้มไหม ดีครับดีผมแนะนำให้ ต้มให้มันท่วมก่อนนะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะลอยนะครับ แปลว่ามันสุกแล้วนะครับ โอเลี้ยงทำไมเราจ่าย เพราะว่าคบไม่ได้ครับไอโอเนี่ยคบไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันบอกมันจะเลี้ยงเราแล้วมันเรา มันต้องให้เราจ่ายใช่ไหมไอโอคบไม่ได้อย่าไปคบเลย โอเลี้ยงแต่ว่าเราสุดท้ายเราจ่ายโอ้โหคบไม่ได้คบไม่ได้พูดเล่นนะครับหยอกนะครับสำหรับใครที่ชื่อโอก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใช้ยาสระผมอะไรทำไมฟันขาวจังนะครับ อ๋อ พอดีผมใช้ยาสระผมยี่ห้อแบบเฮ้ยมันโฆษณาเขาดิ ผมใช้แบบว่าผมใช้มะนาวครับผมใช้มะนาวสระผมพรุ่งนี้ไปไหนมาพรุ่งนี้น่าจะกินข้าวมานะครับ ใช่ฮะเมื่อไหร่ลุงจะออกอ่าลุงข้างบ้านผมใช่ไหมครับผม ผมก็เซ็งๆอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อไหร่จะออกนะครับผม เมื่อไหร่เมื่อไหร่น่าจะพูดนี้นะครับผมอย่าไปคิดอย่าไปคิดเยอะครับ คิดไปก็เครียดเปล่าๆนะครับเอาเวลามาดูผมดีกว่านะแม่กำปองพ่อกำอะไรเอาแล้ว เอาแล้วแม่กำปอง พ่อกำอะไรพ่อกำหมัดดีครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ยทำไมแก้วมังกรต้องใส่งา เอ่ออ๋อนั้นเม็ดมันครับไม่ได้ใส่งาครับผมโทษทีไก่ย่างปิ้งได้ไหมไม่ได้ครับผมถ้าถ้าเราเอาไปปิ้งก็จะกลายเป็นไก่ปิ้งนะครับผมไก่ย่างก็คือต้องเอาไปย่างเท่านั้นนะครับทอละกับทอละสรุปใครหล่อกันน่าจะเป็นทอละครับอะไรทำเพื่อวัดคะ ตลับเมตรครับทำมาเพื่อวัดนะฮะหมอดูทักว่ามีแฟนชื่อทอละครับสวัสดีครับผมแบงค์ฮะ <laughs> หยอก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 นะครับหยอกพี่คิดว่าหนูอายุเท่าไหร่หนูเอารูปใครก็ไม่รู้ขึ้นมาพี่จะรู้ไหมว่าหนูอายุเท่าไหร่ <laughs> หนู หนูเอารูปดาราขึ้นมาพี่จะรู้ไหมว่าหนูอายุเท่าไหร่ หนูต้องไปเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์เป็นหน้าตัวเองก่อนนะครับกดดูไลฟ์ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันครับอยากได้แฟน ทำไมได้พัดลม เพราะว่าเราลืมเปลี่ยนภาษาครับผมรู้แล้วเพราะว่าลืมกดเปลี่ยนภาษา แน่นอนแน่นอนเลยอยากเลยอยากได้แฟนจะได้พัดลมมาแบบว่าลืมกดเปลี่ยนภาษานะครับยังใช้ภาษาไทยอยู่ไม่ได้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับซักผ้าที่ไทยทำไมตากที่ลาว เออนั่นดิ ผมซักผ้าที่บ้านยังไปตากที่ลาวเลยนะครับผม ผมงงมากเลย อะไรกันครับเนี่ยไม่เอานะฮะทอรับพูดภาษาไทยให้ฟังหน่อยนะครับก็สวัสดีครับผมพูดภาษาไทยอยู่นะครับผมครับ